สวัสดีทุกท่านนะครับศักดาจาก Shineable.co นะครับ วันนี้เราจะกลับมารีวิวรองเท้าเหมือนเดิมนะครับ แต่วันนี้เราจะมารีวิวแบรนด์ที่ชื่อว่า PEDRO PEDRO ก็เป็นรองเท้าที่เป็น original จากสิงคโปร์ซึ่งเคยขายในไทยนะครับ อยู่ที่สยาม Discovery ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเขาก็จะมีโมเดลโลเฟอร์เข้ามาหลาย ๆ รุ่นเลย แต่ว่าคือผมก็เลยแบบถือโอกาสหยิบมารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันกับคู่ที่ผมมีอยู่นะครับ ซึ่งแบรนด์ PEDRO เนี่ยก็จะเป็นแบรนด์จากประเทศสิงคโปร์แล้วกัน ซึ่งมันก็จะเป็นแบรนด์ที่แบบว่าราคาแบบทั่ว ๆ ไปเข้าถึงง่ายใช้งานสะดวกนะ เดี๋ยวผมเปิดประวัติให้ดูPEDRO เนี่ยจริงๆมันเป็นแบรนด์ที่เขามีความเป็นแบบกึ่งๆ เหมือน designer brand เลยนะ คือเขาจะมีแบบของผู้ชายของผู้หญิง ซึ่งลักษณะของการที่เขาทำเนี่ยคือเขาจะบอกว่าเขาจะมีการดีไซน์ product ทำแบบ product design ทำรองเท้าออกมาให้ตอบโจทย์ แล้วก็ต้องทำให้รองเท้ามันมีการใช้งานแล้วแบบ work นะครับ คือแบรนด์เขาเนี่ยก่อตั้งมาตอนปี 2005 มันไม่ได้เก่าแก่มากเหมือนกับแบรนด์อื่นๆ ดังนั้นเนี่ยหลักคิดการพัฒนาสินค้าอะไรก็ตามเนี่ยจะมีความแบบว่าสมัยใหม่กว่านะครับ เราไม่สามารถไปเทียบกับแบรนด์รองเท้าแบบประมาณ 70 80 100 ปีได้อะไรเงี้ย คือแนวคิดอันนี้มันจะเป็นแนวคิดออกแบบเพื่อการใช้งานนะครับ ดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยเหมือนกับว่าทำแบรนด์รองเท้านะครับผู้ชายผู้หญิง แล้วก็เหมือนแบบก็เป็นแบรนด์ที่แบบว่าได้รับการ recognize ละกันในเรื่องของการดีไซน์นะครับ แล้วก็เขาบอกว่า identity ของเขาเนี่ยก็คือจะแบบว่ามันจะมีความแบบเหมือน sophisticate ด้วยความ simplicity อะคือมันดูเรียบหรูหรูหราแต่ดูเรียบง่าย คือมันจะไม่ได้แบบเป็นโลโก้ตะโกนแบบเหมือนกุชชี่อะไรเงี้ยหรือว่าHermès เนี่ยมันโลโก้มันจะตะโกนมาก แต่ว่า PEDRO เนี่ยโลโก้ไม่ตะโกนดูมินิมอลเรียบร้อยเลยดังนั้นเนี่ยคือมันเลยรู้สึกว่ามันเป็น timeless นะครับ คือตัวแบรนด์ PEDRO เนี่ยก็มันสะกดว่า PEDRO นะ คือเขาเนี่ยก็ยังทำรองเท้ามา แต่ว่าเขาไม่ได้มี permanent collection อะไรนะ คือรูปแบบของเขาคือเขาก็จะแบบผลิตรองเท้าออกมา พอผลิตรองเท้าออกมาปุ๊บเขาก็จะแบบว่าอ่ะคอลเลกชันเนี้ยหมดไปแล้วอะไรเงี้ย ซึ่งในไทยตอนเข้านะก็เอาเข้ามาแต่โลเฟอร์ไม่ค่อยมีเขาเรียกว่าลักษณะอื่นๆเท่าไหร่นะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยมันก็แบรนด์เขาก็ผลิตหลาย ๆ อย่างกันขึ้นมาแล้ว ตอนนี้ก็น่าจะมีตัวเลือกให้ซื้อออนไลน์มากขึ้น แต่ว่าในกรุงเทพเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันจะยังอยู่หรือเปล่านะ อันนี้ต้องฝากเพื่อน ๆ ไปค้นหาดูข้อมูลกันก่อนนะ แต่ว่าโอเค เล่าให้ฟังก่อนว่าประวัติแบรนด์เนี่ยมันจะประมาณนี้มันเป็นแบรนด์สมัยใหม่ แล้วก็ไม่ได้มีเขาเรียกว่าแบบอะไรหวือหวามากเหมือนกับพวก heritage brand อะไรประมาณอย่างเงี้ยเนาะ ดังนั้นเนี่ยก็แนะนำว่าถ้าจะซื้อ PEDRO นะ อย่าไปซื้อเอาประวัติศาสตร์ <laughs> ซื้อเอาใช้งานนะครับ แล้วก็เราก็จะเห็นว่าเอยฟังก์ชันการใช้งานเขาก็เหมาะสมกับการออกแบบ โดยที่ต้นทุนไม่ได้สูงมาก ราคารองเท้าที่เป็น รุ่นนี้มันจะเป็นแบบเป็น driving moccasin ราคาถ้าเป็นราคาจากเว็บไซต์เนี่ย 4,000 นิดๆเอง แต่ถ้าเกิดว่าราคาในไทยก็อาจจะแพงขึ้นมานิดนึง หรือถ้าเกิดว่าเราแบบมีโอกาสไปซื้อที่ต่างประเทศน่าจะได้ราคาดีกว่ามากกว่าซื้อในไทยเนาะ เพราะว่ามันโดนภาษีนำเข้าไง ทีเนี้ย แบรนด์ PEDRO เนี่ยก็จะเป็นแบรนด์ที่แบบว่า ใช้งานได้สมบุกสมบันนะ อย่างรองเท้าคู่นี้เนี่ย ผมได้รับมาว่าอ่ะ เราอยากได้เป็น diving loafer นะ ก็จะเป็น diving loafer ซึ่งมีลักษณะเป็น string loafer คือทำขึ้นมาตรงเนี้ยให้มันดูแบบว่า มีลูกเล่นลวดลายอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เหมือนเดิมเลยคือ diving loafer เนี่ยเขาก็จะมีพื้นที่เป็นปุ่มๆยาง แล้วก็มีส่วนที่แบบว่ารับน้ำหนักตรงส่วนส้นตรงนี้อยู่ด้วย ดังนั้นเนี่ย feeling ของการขับรถก็จะสะดวกสบายขึ้น แต่ว่าแลกกับความทนทานที่น้อยลงนะครับ อ่ะพอเรามาดูปุ๊บเราจะวิเคราะห์วัสดุนะ วัสดุของ PEDRO เนี่ยส่วนตัวผมมองว่าเป็นวัสดุอยู่ใน range ที่โอเคนะ ใช้งานได้ไม่มีปัญหาหนังกลับขนนุ่มฟูกำลังดี ไม่ได้มีความแบบกระด้างแล้วก็ขนเสมอกันนะครับ เรียบแล้วก็รู้สึกแบบจับแล้วมันนุ่มดีมันโอเคเลย คุณภาพวัสดุเนี่ยโอเคนะ คืออาจจะไม่ได้ไปเทียบกับแบบแบรนด์ high-end อะไรขนาดนั้นนะคืออันนี้อาจจะไม่เท่ากับฟูกาชิน หนังกลับฟูกาชินรู้สึกจะดีกว่านี้แหละ แต่ว่าอันนี้มันราคาครึ่งต่อครึ่งเลยอะ พอมาดูการดีไซน์ออกมานะ ก็จะพบว่าดีไซน์เนี่ยก็เป็นมาตรฐานนะ คือเป็น moccasin ตรงนี้ นี่เป็น moccasin มีการเย็บตรงนี้ด้วยนะครับ เหมือนเป็น beef roll ตรง string ตรงนี้เป็นหนังถักอ่ะอันนี้ผมประทับใจนะ คือ detail จัดเต็มเหมือนกันนะ เป็นหนังถักที่พันกันตรงส่วนนี้เหมือนเป็น string นะครับ ตรงส่วนนี้มี part ที่มันร้อยเชือกอยู่อันเดียวนะครับ แต่ว่าเราจะเห็นว่าบางแบรนด์เนี่ยเขาจะมีการแบบ ทะลุตรงนี้ทะลุตรงนี้ทะลุตรงนี้ไปอะไรเงี้ยมันไม่ขนาดนั้นนะครับลวดเล่นไม่ขนาดนั้น ก็เป็นรองเท้าที่เน้นฟังก์ชันการใช้งาน ก็ สะดวก is okay ผมว่าใช้งานแล้วมัน ก็สมบุกสมบันนะ ถ้าเกิดว่าเป็นแบบนี้คือใส่กับกางเกงขาสั้นขับรถไปซื้อก๋วยเตี๋ยวให้เมียอะไรอย่างเงี้ยก็ใส่ได้อะหรือจะแบบ แต่งตัวดีๆหน่อยใส่ไปขับรถก็ได้ แต่ว่าไม่ค่อยแนะนำให้ใส่ไปร่วมกิจกรรมต่างๆ เพราะว่าพื้นแบบนี้มันจะบอบบางนะครับ อ่ะพอมาดูภาพรวมนะครับ ก็จะเห็นว่า pattern เนี่ยกำลังดีนะ แต่ว่า last เขาเนี่ยมันมีความแบบอ้วนท้วนสมบูรณ์พอสมควรเลยนะ คือ last เขาจะไม่ได้แบบเซ็กซี่เรียวยาว แต่ก็เข้าใจได้แหละ เพราะว่ามันเป็นแบบเขาเรียกว่าเป็น diving loafer มันไม่มีความจำเป็นจะต้องทำให้เรียวยาวหรืออะไรก็ตาม เราก็จะเห็นว่า สีน่ารักมากนุ่มฟูดูแบบน่ารักเนาะก็เหมาะกับการเอาไปใช้งานแต่งตัวน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยเนาะตรงส่วนของด้านในนะ interior ของรองเท้าคู่นี้ถ้าเราเปิดดูนะ สิ่งที่เราจะเห็นเลยเปิดขึ้นมา คือโลโก้ PEDRO PEDRO เนี่ยมันเป็นรากศัพท์ PED เพชรเนี่ยเป็นรากศัพท์แปลว่าเท้าเท่าที่ผมจำได้นะ ไม่แน่ใจเหมือนแบบ centipede อ่ะ ที่แบบตะขาบอะ centipede เงี้ยก็แบบมีหลายเท้าเลยมันอย่างเงี้ย <laughs> มั้งนะ แล้วก็เราก็จะเห็นว่าข้างในเนี่ยมันจะมี ป้ายอยู่เลยนะครับ Vero Cuoio ก็คือหนังแท้เด้ออะไรอย่างนี้ พอเรามาดูด้านในนะครับ เราจะเห็นว่ารองเท้าคู่นี้ปะป้าย Made in China Sizing คือ 43 9 UK 10 US วิธีการบอกไซส์เนี่ยคล้ายๆกันกับพวกรองเท้าสไตล์แบบพวก Nike Adidas เลยเนาะแต่ว่าการตัดเย็บนะเราจะรู้สึกว่า ตรงนี้นุ่มมากเลยเนี่ยตรงนี้ที่มันเป็น เขาเรียกว่าแบบหนังกลับ lining ของเขาเนี่ยเป็น lining หนังกลับนะใส่แล้วนุ่มๆสบายๆสัมผัสแล้วแบบนุ่มมือมาก ตรงส่วนเนี้ย ก็จะเห็นว่ามันเป็นแผ่น lining คล้ายๆกับแผ่น lining แต่ว่ามีฟองน้ำข้างในเนี่ยพอแหวกดูเราจะเห็นฟองน้ำตรงนี้เห็นไหม มีฟองน้ำหนาๆอยู่แล้วก็ไอ้ตรงอันนั้นแหละมันคือมีการทำยางเจาะทะลุออกมาแล้วก็ติดกาวแล้วก็กดลงไปนะครับ ถ้าเกิดว่าลองรีวิวดูนะคือเนื่องจากคู่นี้มันใช้หนัง lining กับตัวหนังหนาพอสมควรนะคือมันไม่ได้นุ่มสบายมากเหมือนแบบรุ่นที่มันเป็น unlined เหมือน Echo นี่มัน feel เหมือน unlined ใส่นุ่มสบายมากกว่าแต่เนี้ยจะมีแข็งอยู่ทรงมากกว่า ดังนั้นเนี่ยรองเท้าคู่นี้ผมรู้สึกว่าใส่มันก็สบายนะแต่ไม่ได้สบายขนาดนั้นคือมันไม่ได้ไปย้วยตามเท้าไปเป็นเหมือนถุงเท้าขนาดกับ Echo ที่ผมเคยทำไป แต่ว่าเราก็แลกกับการที่เราได้ทรงรองเท้าที่สวยอยู่ทรงมาใช้งานนะครับแล้วก็ sizing ของคู่นี้ก็คือมันจะแบบ เหมือน มันจะบีบด้านหน้ามากกว่าแล้วกันเพราะว่ามันมีโครงสร้างตรงนี้ ก็เลยรู้สึกว่า มันมีโครงสร้างแล้วมันก็ใส่แล้วมันก็ดูเป็นทรงดีนะครับยางที่เขาเลือกนะเป็นสีน้ำตาล แล้วมันก็เข้ากันดีกับหนังกลับสีออกน้ำตาลอ่อนส้มผมเลยรู้สึกว่า จริงๆแล้วเนี่ยที่เขาบอกว่าเขาดีไซน์มาเพื่อให้ใช้งานแล้วมันเหมาะเนี่ยมันก็ดีไซน์ออกมาดีจริงๆนะครับ ด้วยการที่มันเป็น diving loafer นะมันเลยทำให้ข้อจำกัดการใช้งานมันก็จะถูกแบบจำกัดอยู่ในเรื่องของการขับรถนั่นแหละแต่ด้วยการที่เขาดีไซน์มาสีประมาณนี้ผม happy นะเอาไปใช้งานนะโอเคคือ คู่นี้ ชายดูก็รู้สึกโอเคผู้หญิงดูก็รู้สึกว่ามันน่ารักดีก็เลยคิดว่ามันยูนิเซ็กซ์นะมันใช้งานได้ดี ส่วนของภาพรวมนะก็การตัดเย็บอะไรเนี่ยผมว่า PEDRO เนี่ยค่อนข้างทำได้ดีกว่าแบรนด์ Echo อีกนะเท่าที่ผมเคยดูมา ถึงแม้ว่ามันจะเป็น Diving Loafer เหมือนกันแต่ว่ายังไงความสบายเนี่ยเทคโนโลยีในเรื่องของความสบายเนี่ย ตัวนั้นเนี่ย Echo เนี่ยชนะมากกว่าในมุมผมนะคือมัน trade off กันไปเพราะว่าอันนี้มันมี lining ไง แล้วก็พื้นของอันนั้นน่ะมันจะบางกว่าอันนี้พื้นหนานะเอาจริงคือรู้สึกได้เลยว่าไอตอนเราเดินอ่ะพื้นอย่างหนา <laughs> คือ นี่ขนาดมันเจาะทะลุชั้นเดียวนะ มันยังรู้สึกหนาเลย คือแปลว่ามันคงจะแบบใส่ไว้หลายอย่างแหละ แต่ว่าเวลามันทำแล้วมันหนา มันก็ข้อดีคือมันก็อยู่ทรงเป็นทรงมากขึ้น แต่ว่ามันก็หนาๆหน่อย ก็ใช้งานได้ แต่ว่ารู้สึกว่าเดินเยอะๆก็เมื่อยเหมือนกัน หรือขับรถเยอะๆมันก็เมื่อยเหมือนกัน แต่ข้อดีที่ดีก็คือว่า ผมรู้สึกว่ายางของ Ecco อะดอกมันไม่หนึบเท่าอันเนี้ย คืออันเนี้ยดอกมันหนึบกว่า Ecco มันรู้สึกแบบตรงปลายปุ่มยางมันไม่ค่อยมี แบบเส้นแรงเสียดทานมันไม่หนึบไม่ต้าน มันขับรถแล้วมันไม่มันเนี่ยขับรถมันกว่าเนาะ ก็หวังว่าทุกคนจะแบบได้ประโยชน์นะ คือผมสรุปให้ฟังว่าจริงๆแล้วเนี่ยรองเท้าแบรนด์ PEDRO เนี่ยก็โอเคนะ ราคาประมาณ 4,000 ได้ฟังก์ชันประมาณนี้ วัสดุประมาณนี้ ดีไซน์เอยอะไรเอยใช้งานสมบุกสมบันโอเคเลยแหละ เพียงแต่ว่า มันอาจจะแบบตอนนี้ไม่รู้ว่ามีขายในไทยแล้วหรือยังนะ คือหมายถึงล็อตในไทยมันกลับมาแล้วหรือยัง ถ้าใครสนใจและอยากจะไปซื้อเนี่ย ก็อาจจะหายากนิดนึง คือตอนนี้รองเท้า Diving Loafer นะ ผมว่าเจ้าตลาดที่เป็นไทย maker เลย น่าจะเป็น Mango Mojito ผมก็ยังรู้สึกว่า Mango Mojito เขาก็ทำ Diving Loafer ออกมาได้ดีอยู่แหละ เพียงแต่ว่าอันนี้มันเป็น choice ที่ราคาถูกลง ลองใส่ดูก็รู้สึกว่าเอ้ย มันก็ได้ไอเดียอะไรใหม่ๆดี แต่ถ้าเกิดว่า เปรียบเทียบกับสิ่งที่เคยใส่ก็รู้สึกว่าอันเนี้ยใส่สบายกว่านิดนึง ไม่แข็งเท่า แต่อันสบายสุดเลยนะ Ecco แต่ก็ดูบอบบางพร้อมจะพังตลอดเวลาเหมือนกัน ก็คิดว่าคลิปนี้เนี่ยจะได้ประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่กำลังแบบว่า สนใจแบรนด์รองเท้า Ecco เอ้ยไม่ใช่ PEDRO นะครับ ก็คือ PEDRO เนี่ย เป็นแบรนด์ที่แบบราคาเข้าถึงง่ายเป็นแบบเป็น beginner level มากจริงๆก็ถ้าเอาไปใช้งานผมว่าใช้สมบุกสมบันได้แบบเหมือนใส่จนแบบรู้สึกว่าเรา test สไตล์ตัวเองก่อนที่เราจะขยับไปซื้อตัวที่แพงขึ้นก็ได้นะครับ โอเค ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ บ๊ายบายครับทุกคน